สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีคือเก่าพี่น้อง กับมื้อนี้บ่าวสีกา สิลง ไปตลาดพี่น้องบ่าวสีสิลงไปขายเครื่องน้ำแม่พี่น้องเนาะสิเอาผักให้พี่น้องลงให้แม่นำแล้วก็สิลงขายน้ำแม่พี่น้องเอ้ย กา ขายเครื่องก็สิมีหน่อหมอกหน่อไม้นะพี่น้องขายผักขายหญ้าปกติพี่น้อง ก็สิมีนี่ ขายผักขะแยงนะพี่น้อง <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะกดอื่นกา ขอให้ เอฟ ซี อันเบิ่งและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีเนาะเบิ่งให้จบบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ เป็นขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจบ่าวสีให้กับเบิ่งบ่าวสีมาตลอดพี่น้อง เดี๋ยวอ่าโอเคเนาะพี่น้องถ้าไปติดตามรับชมตอนอยู่ตลาดเลยพี่น้องเนาะโอเค
เอาไปหาพันนะไปกูนะบอกกูจะเงินมาแท้เปลี่ยนแต่มึงน่ะไปหาพันทำไมกูค่ะ ตั้มเองไม่ได้ไป อย่าบ่หา
คนกำลังหลั่งลงมาเสียแซ่พี่น้อง ยามเช้าๆ แม่ก็ยังขายอยู่พี่น้องเนี่ย
ดูผักเอง ไม่บ่มา
ซื้อนะแม่ผักขะแยงนะแกงหน่อไม้
เออกินแกงหน่อไม้บ้านเฮาแซ่บแซ่บ ประทาน อยู่จะมาขายสาว
ฮะ น่ะผักขะแยงอ่อนซ้ำ <laughs> คนกำลังกำลังลังลงมาพี่น้อง นี่ขายหอยนี่กะ แม่ขายผักเลยกะ หน่อไม้นะพี่น้องหลายอย่าง มีผักสลัดเลยกะผักขะแยง
อันนี้ใช่ สองอันหาถ้ามันเดียวได้
ซื้อนะแม่บุญกันนี่
อันนี้ เออถ้ามันเดียวได้สามสองอันได้ห้า
สองอันหาพันดุดไอ้เนี่ย
เอาเลยให้ด้วยนะ
<laughs> ซื้อได้ไหม อันนี้กะ ของสาวพี่น้องนี่กะขายสาวก็ขายบุญนี่กะ ขายบุญแน่ ลูก <laughs> นี่มีแต่ขายผักนะขายผักขายหญ้ามีแต่แม่ค้าลูกแต่ละคน คนหลายพี่น้อง ซื้อแน่ผักขะแยงนะ <laughs>
เออมีจังหมัด
ไปตู้นี่เมาแล้วนะ
สองพัน
<laughs> คนหลายพี่น้องคนไหนกำลังลังลงมาเซลเซลเนาะ <coughs>
เอาเข้าในกองลูก
นี่ เอาหน่อยเฮ้ <laughs> ซื้อซื้อกองเดียว คนได้พี่น้องคนนี้ข้างนั้นก็ยังมีขายอีกพี่น้องข้างในท่านกับคนขายหลายหลายพี่น้อง ลงมาซื้อยังไง ซื้อยังวะ <laughs> น่าเรา ลงมาตลาดพี่น้องยากะ เบิดสองคนนะพี่น้อง <laughs> หลายพี่น้องคนนี้ มีมือวันข้านกับวันประหัสพี่น้องสองมือทิศหนึ่ง ทิศหนึ่งมีอยู่สองมือ ตลาดนัด คือมาขายดีแท้บุญอันนี้เฮ้ย คือมาจอกไงรถกินอย่างนั้นเบิด ลูกค้ากับมาพี่น้อง <laughs> ซื้อแต่ผักขะแยงผักขะแยงอยากขายดีอยู่ผักขะแยงเพราะว่า มันหายากพี่น้อง เห็นไหมค่าคือพระเจ้าขายนะไม่ค่านะ
เจ้าได้ได้ขายอยู่เจ้า
<laughs>
คนอยากซื้อก็ซื้อได้เนาะ
แต่ว่าเจ้าเจ้าขายวะ ห้องอะไรเด้เด้อเด้เด้อพี่น้อง <laughs> คนได้พี่น้องเอ้ยมันนี่ เออเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเองไงพี่น้องไม่เป็นคนอื่นคนไกลหรอก พระเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ใส่ผ้าปิดปอกปิดปากเนาะ กินแน่ข้าวผัดนะ มา <laughs> ซื้อในแม่บุญนะ
ได้
<laughs>
คนละหำ
ซื้อลูกหลานนะ เอาห้าพันนะสามอันสองอันนะจอกง่ายนะ
อันเดียวก็บ่จุบอันเดียวก็สามพัน เอาตัวไหน นี่มาลูกย้อนถ้าได้ขาดสีผ้านะ ทอนให้
จังมือก็จะไปตีใช่
สามพันกระทอนสองพัน
บุญนี่ได้ขายดีไอ้บุญนี่สิบัดนี้
ใจ ใช่กันได้เงินหลายที่เยอะ
มีจอกงามพี่น้องนี่ สองจอกยี่สิบบาทพี่น้องจอกใหญ่ ลูกค้ามาเดือดเลยพี่น้อง ส่วนมากที่ได้ขายแต่ผักขะแยง หน่อไม้ยังท่านเบิดจำหน่อไม้อีกอะ โอ้ มีมีแต่คนขายพี่น้อง ถ้า<laughs> ถ้าจะได้ราคาขายถือมาซื้อพี่น้องอยู่ในบ้านนี่ยังกระถือพี่น้อง น้ำหมอกน้ำไม้พักยังนี่หลายอย่าง มีการถือพี่น้อง ซื้อเบิดนี่นะนี่ นานเบิดพ้นนี่ สลัดพี่น้องยังไม่ได้ขายจักมัด ซื้อห้าพันเนี่ยกินเท่าเบิดนี่ เอาหกมัดนะ หกมัดยี่สิบบาทพี่น้อง ยี่ยี่สิบบาทก็ได้ครับ หกมัดสิบห้าบาท ส่วนมากจะได้ขายผักขะแยงส่วนมาก ซื้อยังตัวจ้ะกะ
ขายที่เขา
ฮะโอ้ได้เงินหลายแท้นี่
ยังนะ
หิวนะ ดูพี่น้องรู้จักลงมาซื้อยัง ลงมาซื้อยังวะ
ชื่อแนวกินชื่อบุญชื่อหวายพุ่งเลยสบายดี
สบายดีดูเลย
อันนี้ครับมือที่เถาเลยก็ที่ว่าอีกแล้วจีน่อย
ค่านี่แล้ว
อ่า
ไข่มดแดงนี่แล้ว
พี่น้อง
อ่าสมพักมาไข่มดแดง
แม่ผักขะแยงน่ะ
กินบัว
คนยังมาเบิดพี่น้องเอ้ยคน สวยแต่ไร
มานั่งเผาแม่อยู่วัดนี้ก็ได้
โอ้มานั่งเฝ้าอีกแล้ว มานั่งในคาย เจ้ามาซื้อจักเทื่อ ห่าน
มาเอาช่ำสิ
มาเอาเงินซ้ำมันนี่ เรียกว่ามาซื้อนะ
มันมีอะไรอยู่ใน
ของหลายพี่น้องมื้อนี้ว่าเป็นมื้อวัน อังคารพระเจ้าเพิ่นหา มาขายพี่น้องแต่เป็นมื้อวันพฤหัสนี่คนสิ บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย คนหลายอยู่แต่ของขายบ่ได้นะ แต่ขายพี่น้อง ในตู้เพิ่นซื้อไฟตู้ ยังเหลือแต่หน่อไม้ครับ ผักขะแยงนี่กับไข่มดแดงครับแล้วก็ผักสลัดพี่น้องยังบ่เบิด โอ้ยซื้อเบิดนะสามพันหนึ่ง <laughs>
กระปูอ่ะน้อยจอกพันหนึ่งนี่เด้นี่
เอามัดหนึ่งพี่น้อง ซื้อไหนไหม <laughs> หน้าพักก็ยังบักลายหนึ่งสลัดกะ ซื้อเบิดแน่ยังได้ใช่ไหมนี่ <laughs> เอาสองมัดพี่น้อง สองพัน เอาเติมให้แล้วมัดหนึ่งนะ ไปตู้โอ้ยเอาเอาไปสองมัดนะ เออกระเทินเนี่ยเดี๋ยวมัดเดียวนึง เอาสองมัดหน่อย ตู้ก็ซื้อแต่ข้าวจีนว่าตู้ โอ้ยแน่มังพี่แต่พุ่มผึกๆอยู่ข้างใน กระโพดโพดหรอกในขายดีก็เรียก ขายพวกอาหาร อาหารของข้าวพี่น้องทางไหน ทางนั้นก็ขายอยู่ทางนั้นก็ <laughs> ไม่ได้ขายของข้าวกะ เนาะสนีไผ่สนีมันน่ะดีแบบนี้ เนี่ยบึ้นๆอยู่พี่น้อง
สามารถยังบ่ว่าเดี๋ยวไป
ของป้ากะสิเบิดได้ของป้ากะ
บ่แล้วยังสามารถ
ยังได้สามารถ เร็วนะ
เละแล้วเอาไหมสองพันค่ะ
ห้องบึ้นรถได้มาเลยมาเลยจ้ะ
สองพันเลยสามพันสองเลย
ซื้อตัวนี้บ่ตู้ลงมาหน่อย
เออ
ซื้อตัวนี้
นี่แล้วมีใหญ่บ่มีเงิน
<laughs>
มีอยู่ มีอยู่
ผมมีเงินอะไรคือจับขายขายที่เผาอยู่กินนี่
โอ้ยเงินเฮาน่ะมันสิยังจังเด้
<laughs> ซื้อน้ำค้างเมื่อแกง
ไว้บ่ทำนี่ก็มีเงินขาย
โอ้คุณนั้นเบิดเทเนาะของเราเหมือนเหย คนได้นะมึงส่งนี่ ของได้ ซื้อไหนแม่นี่ พักนี่ <laughs> ซื้อรถมาขายเพลินนะเอาไม่ได้ด้วยนะ พวกมันห้านะ สองพัน เอาหกมัด ห้าพันกับซ้ำสกินพี่น้องเอ้ยเต็มธง ห้าพันไง สิบห้าบาทพี่น้อง สิบห้าบาทหกมัน อ่ะ เมาแฮนเบิร์ในพักนะ
เรือไป
โอ้ยซื้อซื้อสองมัดซื้อหน่อยแท้
เออ
<laughs> กล้วยไผ่นี่
กล้วยปลาพร กล้วยบีสี่พันสี่พันกล้วย
บีสี่พันพี่น้อง บีสิบสิบบาทประมาณนี้แหละ อันสี่ห่อพี่น้อง กลัวสิบบาท อีตู้
พี่ไปยัง
พูนอีตู้นะอันนี้ผักขะแยงตัวนี้
แม่ตัวอยู่ไส แม่ตัวมาขายเครื่องพี่ป่ะจ้ะ
<laughs>
เออคือบ่เห็น แม่ก็ไปบ่ฮู้แค่
พอหน่อยแท้ <coughs> เมาเบิดแล้วนะ
สองพันแค่นี้
เอานะโอ้คือเอาหน่อยแท้เอาสองกองนะเอาเบิดในสามกองนะ
ข่าวนั่นขายพันเดียว
โอ้ยไว้สิต่อสองพันหนึ่งกะ <laughs> สิต่อสองพันยังต่ออยู่นะ
สามสองสอง มาบวกตัวนี้พัน
<laughs>
ป้าพัชระจะขายนั่นน่ะ มัดละพัน นะ แรงไง อ้าว เออคือกันบ่ ขายได้ใช่ไหม ตัวนี้
มัดละพัน มาวัดแล้วนะยังได้สี่มัดนึง เบิดเบิดพี่น้องมันนี่ยังได้แต่ ผักขะแยงกับหน่อไม้ ตัวไหนเล่นี่ ซื้อเบิดแน่ ฮะ ยังซื้อมีแน่ใส่อยู่มีก็ซื้อแล้วนะ <laughs> อุ๊บ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพักสองสามกองมันเนี่ย ซื้อแม่ใครหมดแรงนะ แม่
ใช้แรงนะ สามกองค่ะสิบพันเท่ากับขาย เลาะเพื่อจะย่อยเนาะ
เอานะสิพันนะ เอาสามกองนะ เบิดพี่น้องไข่หมูแดงยังเดี๋ยวแต่น้ำไหม้มันเนี่ย <laughs> เมาแล้วมาเวิร์ดสามพี่น้อง มาเวิร์ดสาม ไข่มดแดงคือว่า เอาใบตองห้องกว่าถึงใส่ เบิดเบิดพี่น้องมันนี่เหลือแต่หน่อไม้กับผักขะแยง <coughs> ผักขะแยง กล่องสองพันผักขะแยงกะได้ขายดีอยู่พี่น้องผักขะแยงเพราะว่า มันหายาก <laughs> โอ้เราก็ได้ขายดีเลยพี่น้องเลย แม่กะ <laughs> โอเคพี่น้องสมาชิกเก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้พี่น้อง เดี๋ยวผักขะแยงสองกองอ่ะอานาซีเบิดอยู่ดอกมันนี่กับหน่อไม้สามกอง อ่าเบิดนี่ประมาณ สี่สิบกว่าบาทพี่น้องว่านี่ละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวบาซีซีดินเกมพี่น้องเกมตอบคำถามเกม คิว แอนด์ เอ ใครอยากถามยังกะถามมาเลยพี่น้องเดี๋ยวบาซีซีเฮ็ดคลิปตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะถามยังไอ้คู่ยังกะถามมาเลยพี่น้องเดี๋ยวบาซีซีเลือกตอบคำถามพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุคนพี่น้อง สิเมื่อไรพี่น้องไอ้บัดนี้ คนใดสิพี่น้องขายบ่เบิด นี่หน่อไม้ สามกองกับ ผักขะแยง